ครับคุณผู้ชมครับในช่วงนี้นะครับกับสรรหามาเล่านะครับเราจะมาพูดถึงโครงการที่น่าสนใจนะครับจากทางด้านของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาพิษณุโลกนะครับกับโครงการธรรมรักกับหัวใจสีขาววันนี้ทั้งสองท่านอยู่ในรายการกับเราที่จะมาร่วมพูดคุยกันนะครับท่านแรกเป็นผู้อำนวยการสำนักงานบริหารมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาพิษณุโลกนะครับคุณบุญยฤทธิ์สโมสรนะครับและก็อีกหนึ่งท่านนะครับเป็นนักศึกษานะฮะหลักสูตรการจัดการครับน้องชินัญญาพลอยงามทั้งสองท่านตอนนี้อยู่ข้างๆผมมาแล้วสวัสดีคร
สัวัสดีค่
บ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดี
ะ
พูดถึงในโครงการนี้ครับอยากให้เล่าถึงโครงการครับมีที่มาที่ไปอย่างไรกับโครงการนี้ครับ
ครับ ครับก็ก่อนที่จะพูดถึงโครงการนะครับก็จะขอ นำ เรียนนะในส่วนของวัดพระบาทน้ำพุสักนิดนึงนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ในส่วนของวัดพระบาทน้ำพุนะครับซึ่งอยู่ที่จังหวัดลพบุรี
อืม
นะครับก็ ปัจจุบันนะครับมีหลวงพ่ออลงกรดนะเป็นเจ้าวาดนะครับซึ่งท่านนะได้
อืม
ดูแลนะครับผู้ป่วย โรคเอดส์นะครับ
ครับ
ซึ่งใช้เวลามาประมาณ30 ปีแล้วนะครับ
อืมอืม
ค่ะ
ซึ่งค่อนข้างยาวนานนะครับซึ่งในส่วนของค่าใช้จ่ายนะครับในการดูแลนะครับก็ ในเดือนเดือนหนึ่งนะประมาณ 4-5 ล้านบาท
อืม
นะ
อืม
ครับผม
ซึ่งเป็นรายจ่ายค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ในส่วนของ มหาวิทยาลัยเองนะครับซึ่งทราบข้อมูลในส่วนนี้นะ ก็อยากจะมีส่วนช่วยนะในการดูแลนะ ก็จัดโครงการขึ้นมานะครับเป็นโครงการที่จะให้นักศึกษานะครับแล้วก็ประชาชนในจังหวัด นะพิษณุโลกนะครับได้มีส่วนร่วมนะครับ
ครับ อืม
ก็ เราจัดโครงการธรรมรักษ์กับหัวใจสีขาวเมื่อปี 2540 นะครับซึ่งปัจจุบันก็
อืมอืม
ครบครั้งนี้นะครับเป็นครั้งที่ 27 แล้ว
ครับผม
นะครับก็เราจะจัดขึ้นนะครับ ต่อเนื่องมาตลอด
อืม
นะครับก็จะให้ นักศึกษาเนี่ยนะครับ มี เรียกว่ามีจิตใจ
อืม
นะครับธรรมรักษ์ก็คือจิตใจดีนะครับในการเอาธรรมะหรือว่าเกียรติการรักษาความดี
ครับ อืมอืม
นะครับเพื่อจะช่วยเหลือผู้อื่นนะครับประมาณนี้ครับ
ค่ะ
ครับผมนี่คือที่มาที่ไปของโครงการแล้วก็มีการจัดกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวถามน้องนักศึกษามั่งดีกว่าเนาะว่าเรามีส่วนร่วมอย่างไรกับโครงการนี้ครับ
ค่ะตัวนักศึกษา นะคะมีการร่วมออกประชาสัมพันธ์ค่ะ
อืม
แล้วก็มีการ บอกบุญในการที่รับบริจาคปัจจัยแล้วก็สิ่งของค่ะ
อืมนะครับนี่ก็เป็นส่วนร่วมเนาะของน้องเขานะฮะ
ค่ะ ใช่แล้ว แล้วทีนี้โครงการนี้เนี่ยค่ะจะจัดขึ้นวันที่เท่าไหร่ยังไงคะ
ครับโครงการก็จัดขึ้นนะครับในวันที่ 27 กุมภาพันธ์นะ2567
อืม ครับผม
ครับผม
21 กุมภาพันธ์นี้นะครับ
ครับ
แล้วกิจกรรมมีอะไรยังไงกันบ้างแล้วก็จัดขึ้นที่ไหนยังไงคะ
กิจกรรมเป็นอย่างไรกันบ้าง
ครับ กิจกรรมเราเริ่มตั้งแต่ประมาณตี 5 นะครับ
ครับ
อืม
ตี 5 ซึ่งหลวงพ่อนะครับจะมารับบิณฑบาตนะครับที่ตลาดนะครับตลาด
ค่ะ
ของเทศบาลนะครับ
อ๋อ
นะก็มี4ตลาดนะครับที่มาเริ่มตั้งแต่ ตี 5แล้วก็มีนักศึกษาของมหาวิทยาลัย มาช่วย
อืม
ในการดำเนินงานนะครับ
สี่เทศบาลที่ว่านี่ก็มีโคกมะตูมตลาดร่วมใจและอื่นๆด้วยใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ครับ มีตลาดเช้านะครับที่หลวงพ่อมานะครับ
ค่ะ
ก็
ค่ะ
ในส่วนของประชาชนนะก็รอรับได้เลยนะครับ
ค่ะ
ครับผม
แล้วทีนี้ในส่วนของประชาชนเนี่ยมีส่วนร่วมอะไรยังไงได้บ้างคะ
ก็ตอนนี้นะครับในทุกปีนะครับ ประชาชนก็จะมีส่วนร่วมในการ ช่วยเหลือนะครับบริจาคสิ่งของที่
อืม
ค่ะ
จำเป็นนะครับ
ครับผม
เช่นกระดาษทิชชู่นะครับพวกแพมเพิร์สนะหรือว่าสิ่งของต่างๆรวมถึงอาห
ครับ อืมอืม ครับ
ค่ะ
ารสด นะครับ ก็ตั้งแต่เริ่มโครงการมาตอนนี้นะครับก็มีร่วมบริจาคค่อนข้างเยอะแล้ว
อืมอืม
ค่ะ
นะครับรวมถึงเงินนะครับที่ร่วมบริจาคนะโดยเข้าบัญชีของมหาวิทยาลัยนะครับสามารถ
ครับ อืม
โอนเข้ามาได้
ครับผม
ค่ะ
นะครับ
นี่ถามในส่วนของน้องนักศึกษาบ้างดีกว่า นอกจากหนูจะมีส่วนในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ มีส่วนในเรื่องของการที่จะ เขาเรียกว่าอะไรนะหาเนาะเกี่ยวกับปัจจัยเกี่ยวกับประชาสัมพันธ์ให้คนมาทำบุญกันแล้วเนี่ย
ค่ะ
สิ่งที่หนูไปร่วมกิจกรรมอีกคือได้มีการต้อนรับพระสงฆ์อย่างไรได้มีการช่วยกันจัดเตรียมอย่างไรมีส่วนร่วมในการวางแผนหรือมีส่วนร่วมในการดำเนินการโครงการครั้งนี้ยังไง
มีการ ที่จะเข้าไป ร่วมประชาสัมพันธ์แล้วก็ร่วมโครงการในช่วงเช้าแล้วก็บ่ายพร้อมๆกับพี่ๆเพื่อนๆนักศึกษาท่านอื่นด้วยค่ะ
นักศึกษาท่านอื่นอยากจะถามนิดนึงค่ะว่านักศึกษาท่านอื่นเนี่ยเราจัดนักศึกษาไว้ยังไงคะหมายความว่ากลุ่มนี้ไปดู มันจะมีในกลุ่มของพวกที่แบบว่าพอเขาบิณฑบาตใช่ไหมคะตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งช่วยพระถือช่วยเข็นรถแล้วก็คอยอำนวยความสะดวกอย่างสาวๆเนี่ยจะไปทำอย่างนั้นไม่ได้ก็จะมีการอำนวยความสะดวกเรื่องเส้นทางหรืออย่างอื่นบ้างนี่เห็นจะมีกิจกรรมภาพกิจกรรมขึ้นมาแบบนี้
ค่ะก็คือจะแบ่งทีมกันค่ะถ้าเป็นพี่ๆหรือเพื่อนๆนักศึกษาชายก็จะเข้าไปร่วมดูแลพระสงฆ์แล้วก็
ค่ะ
การรับสิ่งของค่ะแต่ถ้าเป็นนักศึกษาหญิงก็จะมีการ เดินเดินร่วมเพื่อรับปัจจัยต่างๆค่ะ
อ๋อก็จะคือ
อืม
ฝ่ายที่เดินตามพระสงฆ์ก็จะเป็นฝ่ายชายส่วนที่แบบว่าอุ๊ยอันนี้ฉันจะทำบุญแต่ว่าฉันมาไม่ถึง
ค่ะ
ก็เราจะเป็นคนถือบาตรหรืออาจจะเป็นคนถือขันเข้าไปเพื่อที่จะรับปัจจัยอย่างนี้ใช่
ใช่
ครับผม
ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
ผอ.ครับถามนิดนึงครับจากคำถามเมื่อสักครู่นี้นะฮะก็คือเรามีน้องๆเนี่ยในมหาวิทยาลัยเนาะที่มาร่วมงานในครั้งนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งนะที่เราเห็นคนรุ่นใหม่นะครับได้เข้ามาในการทำนุบำรุงศาสนากันมากยิ่งขึ้นเราได้รับผลตอบรับจากน้องๆเขาอย่างไรกันบ้าง
ครับ ก็ในส่วนของ น้องๆนักศึกษานะครับ ในเมื่อกี้ลืมแจ้งมันมีประเด็นหนึ่งนะครับก็ในส่วนของช่วงบ่ายนะครับหลวงพ่อก็จะบรรยายนะครับเกี่ยวกับ
อืม ครับ
ธรรมะ
อืม
นะครับในการที่เราอยู่ร่วมกับผู้ป่วยโรคเอดส์
อืม
นะครับซึ่งส่วนนี้นะครับทางน้องๆเมื่อก่อนนะครับเราไม่มีโครงการนะน้องๆก็จะมีความรู้สึกว่า ผู้ป่วยโรคเอดส์เนี่ย มีเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจนะไม่กล้าเข้าใกล้นะครับแต่จากที่เราได้ทำกิจกรรมมาต่อเนื่องนะครับ
อืมอืม ครับ
น้องๆก็มีจิตใจนะที่จะช่วยเหลือนะครับและเห็นอกเห็นใจ
ครับครับ
ในส่วนนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของการบรรยายของหลวงพ่อสลับกับการแสดงดนตรีนะครับ
อืม
นักดนตรีทั้งหมดเป็นผู้ป่วยโรคเอดส์นะซึ่งน้องๆ
อืมอืม
อืม
เนี่ย ให้ความเรียกว่าความรักนะครับสามารถแบบ
อืม
เข้าไปใกล้ชิดพูดคุยนะแสดงความเห็นใจตัวนี้ได้นะครับซึ่งเป็นจิตใจที่ช่วยเหลือนะ
อืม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  อ่า ครับผม ครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่
ค่ะ
ครับ
ดีที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะการให้เปิดโอกาสน้อยคนรุ่นใหม่เนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยอ่ะทิ้งท้ายแล้วกันครับอยากให้ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่วันนี้เขาดูแล้วเขาอยากจะมีส่วนร่วมกับครั้งนี้ด้วยเนี่ยอยากจะเชิญชวนเขามาช่วงไหนอย่างไรทำกิจกรรมอย่างไรกันบ้างเชิญได้เลยครับ
ครับก็ฝากนะทุกท่านนะครับที่มีจิตนะจิตใจ เมตตานะครับก็ในส่วนของ กิจกรรมครั้งนี้นะครับเรามีวันที่ 27 ตั้งแต่เช้าเลยนะครับสามารถ รับบริจาคสิ่งของนะครับรวมถึงปัจจัยต่างๆนะครับได้นะครับในช่วงเช้าส่วนช่วงบ่ายนะครับในมหาวิทยาลัยนะครับก็เรียนเชิญได้นะครับหลวงพ่อจะมาบรรยายอยู่ ตั้งแต่บ่ายโมงจนถึง5 โมงเย็น
ครับ
นะครับก็สามารถไปร่วมได้แล้วก็สุดท้ายก็จะฝากไว้นิดนึงนะครับในส่วนของหลวงพ่อเองนะครับท่านกล่าวว่า
อืม
คนไทยนะครับมีน้ำใจทำให้หลวงพ่อมีกำลังใจในการปฏิบัติ
อืม
นะ ดูแลผู้ป่วยมาถึงปัจจุบันนะเป็นเวลา 30 ปีแล้วก็จะ
ครับผม อ่า
ปฏิบัติอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
ครับผมนี่คืออีกหนึ่งโครงการ
ครับ
ที่ดีๆนะครับที่จะเกิดขึ้นวันที่เท่าไหร่นะครับ
27 กุมภาพันธ์
27 กุมภาพันธ์นี้นะครับใครที่อยากจะมาร่วมงานนะครับก็มาร่วมกันได้นะครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุก
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ท่านครับ
วันนี้หมดเวลากันแล้วครับกับรายการห้องนั่งเล่าของเรานะครับลากันไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ